อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับพี่สันนะครับคนโคกรถไถทองคำนะครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าตอนนี้เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้านะครับเขาทำยอดขายจะทะลุสามล้านห้าแสนเครื่องแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้สุดยอดเรื่องจริงไหมวะเนี่ยเอาของเขาโคตรถึงของเขาโคตรได้ก็เลยขายดีนะครับท่านผู้ชม อย่างที่ทุกคนซื้อไปนะครับก็รู้กันอยู่แล้วนะของเขาเนี่ยถึกทนประหยัดน้ำมันนะครับโดยเฉพาะที่บ้านผมนี่อย่างเดียวนะก็หลายเครื่องแล้วนะตั้งแต่ อี ที อาร์ ที โอ้ใช้มาทุกวันออกงานรับจ้างทุกวันดึงน้ำทุกวันจนทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ผมก็ยังออกงานรับจ้างทุกวันนะครับเพื่อที่ว่าอยากจะได้เงินไปซื้อทองให้เมียสักเส้นนะครับแต่ว่าตอนนี้คือทองเนี่ยคือมันแพงมากนะครับไม่รู้ว่าจะเอาเงินมาจากที่ไหนนะครับพอดีเลยนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้คูโบต้าเขามีแคมเปญแจกทองนะครับท่านผู้ชมว้าวเพียงแค่ซื้อเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้ารุ่นใดแรงม้าใดก็ได้นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นสร้อยคอทองคำมูลค่ากว่า หกแสน บาทโอ้สุดยอดจำนวนหนึ่งร้อยรางวัลด้วยกันนะครับท่านผู้ชมรายการซื้อเท่ากับหนึ่งสิทธิ์ลุ้นด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับทำงานอยู่ดีๆทำยังไงจะให้ได้ทองนะครับท่านผู้ชมก็คูโบต้าเขาจัดใหญ่ฉลองมุ่งสู่ยอดขายสามล้านห้าแสนเครื่องนะแค่นี้ก็เตรียมตัวเอาสร้อยทองนะมาคล้องคอได้เลยว้าวสุดยอดเขาแจกถึงหนึ่งร้อยรางวัลอย่างน้อยๆก็ต้องมีของผมบ้างแหละนะครับสักเส้นแต่ราคาทองตอนนี้คือมันแพงมากยังไงผมก็ต้องเอาให้ได้นะตอนนี้คือดวงผมกำลังมาแรงมากนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ได้เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งนะ สำหรับใครที่อยากจะซื้อเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้ามาช่วยในการทำการผลผลิตนะต้องรีบจัดแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่จัดตอนนี้จะไปจัดตอนไหนคูโบต้าเขากล้าแจกสวนกระแสขนาดนี้เลยหรือคูโบต้าเป็นโคตรบ้าพลังเลยว่ะ
แรงจะไปแรงได้ยังไงแล้วของพี่แค่มอเตอร์ไซ